ตอนนี้นะหม่ามีเนี่ยเปรี้ยงปร้างแบบดังมากสุด
โอ้ ยขนาดนั้น
โหวตกันหรือยังโหวตกันหรือยังเอางี้ก่อน
ๆเพราะว่า หม่ามีเนี่ยนะคะ มีชื่อเข้าชิงนักแสดงสมทบหญิงขวัญใจมหาชนจากละครเรื่อง
ตามรักคืนใ
ตามรักคืนใจค่ะ
โอ้เรื่องนี้แซ่บ
จ โอ
จาก
มากบอก
้ย
เวทีมายามหาชน
เลย
2016 นะคะ อยากให้ช่วยกันโหวตกันเยอะๆนะคะตอนนี้คะแนนสูงที่สุดด้วย
โอ้โห อ้ายกรี๊ด
มามีอัดฉีดไปที่สน.วังทองหลาง <laughs> ไม่ใช่ จากคะแนนโหวตจริงๆ ช่องทางที่ 1 นะคะสำหรับใครที่อยากจะโหวตไปให้กำลังใจพี่ย่านะคะโหวตผ่าน
โอ้ย
SMS พิมพ์ T ธัญญาเนี่ยนะคะ T07 วงเล็บธัญญาไม่ใช่ว่า
จ้ะ
T07 วงเล็บแจ็คไม่ได้มันไม่ได้
ไม่ได
ไม่ได้
้
นะ
โอ้ย
ไม่มีผมไม่มี
ต้องวงเล็บพี่ย่า
ครับ
ส่ง SMS มาที่
โอ้
4689666 ครั้งละ 6 บาททุกเครือข่ายทั่วประเทศนะคะ ส่วนช่องทางที่ 2 โหวตผ่านนิตยสารมายาชาแนลก็ได้นะคะ
โอ้นี่จัดเต็มมาก
ตัดชิ้นส่วนตัดคูปองเลย อันนี้เป็นแบบย้อนยุคนิดนึง ตัดชิ้นส่วนของนิตยสารเพื่อส่งเข้าร่วมโหวตผ่านทางนิตยสารเป็นบิ๊กโหวตได้ 10 คะแนน โหวตได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 26 สิงหาคมปรบมือให้มามี
เย้
แต่ละเดี๋ยวนะต้องบอกก่อนไม่ได้ซื้อเวลาโฆษณานะคะไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อใช่ไหม
ตื่นเต้นไหมกับรางวัลนี้คิดว่าได้ไหมคิดว่ารางวัลนี้ได้ไหม
ค่ะ โอ้ยไม่รู้โหยตั้งหลายคนแล้วก็มีเวลาโหลดโหวตอีกตั้งเยอะตั้งสิงหา
มันต้องสิงหาใช่ไหมล่ะ
ก็ต้องโหวตไงก็ต้อ่งช่วยโหวต
ใช
เดี๋ยวโหวตให้รถเมล์ดีกว่าจะได้ตื่นเต้นกันนิดนึงคะแนนจะได้เท่าๆกัน
กันไง
ค่ะขอบคุณค่ะแจ็คน่ารักที่สุดนะคะ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับ เพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ตรงลูกอะฮะตรงลูกอะฮะกด
รออะไรครับกดเลยครับกดเลย
เข่าก็
ตรงลูกอะ
ครับกดเลยครับ
พอค่ะเดี๋ยวลูกตกใจ
กดเลย
กดลูกกดตรงลูกอะฮะ subscribe นะครับ
โอ๊ยงงไปหมดกด subscribe ค่ะคุณเห็นคำว่า subscribe ก็กดแค่นั้นละค่ะยากตรงไหน
กดเลย
กดสิครับ